ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบ เดือน สิบสอง กันนะครับผม สภาพอากาศในวันนี้จะมีอะไรเข้ามาดูกันเลย ในวันนี้ก็จะมีสองสภาพอากาศนะครับ ช่วงแรกก็จะเป็นหิมะตกหนักนะครับผม ช่วง สิบนาฬิกาศูนย์ห้าถึง สิบสองนาฬิกาศูนย์ห้า และช่วงต่อไปก็จะเป็นหมอกทึบนะครับ ช่วง ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบหกถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหก ก็เข้ามาดูในเขตจับกันเลยครับผม มาดูในเขตจับระดับต่ำกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราลงมาดูสภาพอากาศหมอกทึบกันเลยครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย ลงมาดูกันต่อในสภาพอากาศหิมะตกหนักนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลยนะครับ มาดูที่เขตจับระดับสูงนะครับผม สภาพอากาศหมอกทึบก็จะมีโปเกมอนตามนี้นะครับ เรามาต่อในสภาพอากาศหิมะตกหนักนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลยสำหรับในวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบาย